ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การนิเทศการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา ประจำปี 2566 ด้วยความยินดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน มีนักเรียน 700 คน บริหารงานโดย นางศรีลักษณ์แก้วศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกในการทำประโยชน์ให้แก่สังคม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคมไทย โดยมีผอ.ศรีลักษณ์แก้วศรีเป็นนายกหมู่ยุวกาชาด รองขวัญทิพย์เดชผดุงและรองนิตยารัตนะ เป็นรองนายกหมู่ยุวกาชาด มีผู้บังคับบัญชายุวกาชาดจำนวน 10 คน มีสมาชิกยุวกาชาดระดับที่ 1 จำนวน 118 คน และสมาชิกยุวกาชาดระดับที่ 2 จำนวน 126 คน รวมทั้งสิ้น 244 คน โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้ดำเนินกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา เริ่มจากมีการขอจัดตั้งหมู่ยุวกาชาดในสถานศึกษา พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการยุวกาชาดในสถานศึกษา โดยคณะครูที่ผ่านการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด หลักสูตรครูผู้สอนกิจกรรมยุวกาชาด ได้ทำการสมัครเป็นผู้บังคับบัญชายุวกาชาด นักเรียนหญิงในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้สมัครเป็นสมาชิกยุวกาชาดระดับที่ 1 และนักเรียนหญิงในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้สมัครเป็นสมาชิกยุวกาชาดระดับที่ 2 ก่อนการจัดกิจกรรมยุวกาชาด นักเรียนหญิงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน และนักเรียนหญิงที่เข้าใหม่ ต้องมีการจัดพิธีเข้าประจำหมู่ โดยจะทำการประดับเข็มยุวกาชาดที่อกด้านขวา เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดใหม่ เกิดความตระหนักและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นสมาชิกยุวกาชาด การจัดกิจกรรมยุวกาชาดของโรงเรียน จะจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี มีพิธีเปิดกิจกรรมยุวกาชาดทุกครั้ง ก่อนที่จะมีการปฏิบัติกิจกรรม เพื่อเป็นการฝึกความมีระเบียบวินัยในตนเอง มีการตรวจสุขภาพและเครื่องแต่งกาย แนะนำวิธีการรักษาสุขภาพและเครื่องแต่งกายในเครื่องแบบยุวกาชาดที่ถูกต้อง แล้วแยกย้ายปฏิบัติกิจกรรมตามระดับ โดยยึดจากแผนการจัดกิจกรรม กิจกรรมหลักได้แก่ กลุ่มกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาด กลุ่มกิจกรรมสัมพันธภาพและความเข้าใจอันดี กลุ่มกิจกรรมสุขภาพ และกลุ่มกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีการปฏิบัติกิจกรรมพิเศษได้แก่ กิจกรรมยุวกาชาดต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมงานประดิษฐ์ กิจกรรมนักปฐมพยาบาล กิจกรรมนักประชาสัมพันธ์และสื่อสังคมออนไลน์ หลังปฏิบัติกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว จะมีพิธีปิดกิจกรรมยุวกาชาดทุกครั้ง เพื่อทำการสรุปการปฏิบัติกิจกรรม และทำการนัดหมายในครั้งต่อไป ในวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2566 ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้เข้าร่วมพิธีปฏิญาณตนและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ณ โรงเรียนอนุบาลสระบุรี จากผลการปฏิบัติกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ที่ผ่านมาทำให้มีผลงานและรางวัลดังนี้ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี 2565 ปีที่ 3 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2565 ผ่านเกณฑ์ในระดับดีเยี่ยม จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสถานศึกษา โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ บูรณาการจัดการขยะของโรงเรียน ประจำปี 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนที่มีผลการดำเนินกิจกรรม บัดดี้ฮีโร่ดีเด่น จากศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรี สมาชิกยุวกาชาดได้รับรางวัลยุวกาชาดนักประชาสัมพันธ์และสื่อสังคมออนไลน์ สมาชิกยุวกาชาดได้รับรางวัลยุวกาชาดนักประดิษฐ์ และนี่คือการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการนิเทศ การจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา ประจำปี 2566 ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ